ครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องดูครับ หลังจาก ทำชุดสายไฟเรียบร้อยแล้ว ว่ามีไฟอะไรโชว์บ้างครับ เมื่อกี้มีสัญลักษณ์ ไฟแป้นเบรกนะครับกระพริบ เอาครับลองสตาร์ทเครื่องดูครับ ผมมีอะไรโชว์ไหมครับ ไฟเครื่องไฟอะไร ปกติครับ ก็มีไฟ DAC ครับไฟลงเขาครับกระพริบ นี่ทำการปิดเรียบร้อย โอเคนะครับ เรียบร้อยครับมีไฟอะไรโชว์นะครับ เนื่องจากหนูกัดสายไฟขาดนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่เลือกใช้บริการอู่ช่างต่อนะครับ ขอบพระคุณครับ